ทั้งมดแดงทั้งแม่เป้ง ใส่ได้สองเทื่อเด้อพี่น้องนี่ ต้มปลาครับพี่น้อง นี่น้ำปลาร้า บักพริก บักพาย ตำใส่เบิดเรียบร้อยแล้วครับ รวมกันเลยนี่ละ ต้มปลากินข้าวแลงครับผม ต้มปลาใส่มดแดงครับผม มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้องเอ้ย อย่าไปซีเรียสมัน มีส่ำใดกินส่ำนั้นครับผม รอน้ำเดือดก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยเอาปลามาใส่ครับผม น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ปลาใส่เลย ปลาตัวเดียวแหละครับพี่น้องนี่ ปลาถืกเบ็ดครับผม ต้มใส่มดแดงครับผม ซดน้ำฮ้อนๆ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับ รอปลาสุกค่อยๆ เอามดแดงใส่ครับผม นี่ครับทีเด็ดครับพี่น้อง มดแดงครับผม ใส่มดแดงครับมื้อนี้ เอาใส่ตู้เย็นไว้บ่ตายเด้อครับพี่น้องนี่ บ่ตายครับผม ใส่ลงไปเลย ทั้งมดแดงทั้งแม่เป้ง ใส่ได้สองเทื่อเด้อพี่น้องนี่ เอาไปใส่รอบหน้าอีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิส้มโพด บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง หลายเติบ โอเค ยังต้มอีกเทื่อนึงครับมดแดง ปาดพี่น้อง แม่เป้งมดแดงไหม สุดจัดเลยบัดนี้ สุดยอด แม่เป้งนี่สอส้มๆ แหน่จักหน่อยเด้ ผงนัวใส่ลงไปครับพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปเลย อื้อหือ ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง นี่ละแซ่บๆ นี่ละ แข็งๆ นี่เลย มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้อง อย่าไปซีเรียส คนอีสานบ้านเฮา อย่าไปหยังมากมายครับผม น้ำปลาลงไป เดี๋ยวรอสุกอีกจักหน่อย ค่อยมากินกันครับพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง ผักกะแยงใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปหลายๆ เลย เดี๋ยวเขาก็ยุบเองแหละครับ ผักกะแยงของแซ่บ ที่เด็ด ที่เด็ด ที่เด็ดคือผักกะแยงครับผม หอมผักกะแยง ห่วยห่วยเลยบาดนี้ ปิดฝาไว้จักคราวครับผม ป๊าด หอมกุ้มเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม ต้มปลาข่อใส่ผักขะแยง ใส่ไข่มดแดงครับ ใส่แม่เป้ง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงครับผม มาครับ มากินข้าวแลงนำกัน ต้มปลาข่อครับ อันนี้แจ่วพริกผง พริกผงขั่วหอมๆ กินแคนๆ พี่น้องมื้อนี้ ต้มปลาข่อใส่มดแดงใส่แม่เป้ง ได้หน่อยกินตามหน่อยแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำเช้าหาได้ครับผม หอมผักกะแยง ครับ เนื้อปลาข่อ มดแดงไต่ นี่แต่ว่าใส่ถุงมัดปากไว้ ใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ตาย มดแดงไหม ผักกะแยงพี่น้อง กินแคนๆ ภาษาอีสานบ้านเฮา ไปใส่เบ็ดมาว่าหั่นพี่น้อง ฝนไหล เปียกเบิดเลย เหลือแต่หมานเนาะพี่น้อง คันหมานก็ได้กิน ใส่ไว้ ใส่ไว้แล้วก็เหลือแต่หมานบัดนี้ นี่ครับแจ่ว มากินไส้ฮ้อนอยู่พี่น้อง เอา ฮ้อนอยู่ เผ็ด ตุ้ยๆ เข้าไป ปาด เนื้องามแฮงเลยพี่น้อง โตส่ำนี้ก็ได้ พอดีกินพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อย เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นปลาเบ็ดนำกันครับ คันได้ก็สิลงเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้า ได้ตัวเดียวก็สิลง เพราะปลาโซนนี้หายาก ฝนกำลังตกมื้อนี้แหละ มื้อวานมื้อก่อนเนี่ย ปลาบ่ทันใหญ่พี่น้อง ปลายังน้อยอยู่ โตพอดีกิน อิ่มพอดี ครับพี่น้อง จะใดก็แล้วแต่ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง อีสานคักคัก CHANNEL นะครับ หากินแบบวิถีชาวบ้านจังซี่ละ ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเลิศหรูอิหยังดอก ชีวิตคนอีสานบ้านเฮา มาหาเงินหาทองครับผม ได้น้อยก็กินตำน้อยครับพี่น้อง ได้ตัวใหญ่ก็กินตัวใหญ่ ได้ตัวน้อยก็กินตัวน้อย ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นอนหลับฝันดีครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขๆ หมานๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ